سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الناس اتقوا الله ท่านพี่น้องที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ทุกครั้งนะครับก็อยากให้พี่น้องได้ทำการชุกรหรือขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆเพราะว่า ในขณะที่เรา ได้ เปลี่ยนแปลงตัวเราเอง พยายามที่จะศึกษาหาความรู้ แล้วก็พยายามที่จะใกล้ชิดกับหลักการ ตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ให้มาก มาทำอามัลอิบาดะห์ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ใช้ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ได้ ให้ชีวิตเรามาจนกระทั่งถึงวันนี้ เพราะว่ามีอีกหลายคนที่ยัง ไม่ได้รับ การกระทำหมายถึงว่าไม่ได้รับทางนำอย่างนี้ ก็คือว่ายังหลงละเมอเพ้อพกกับคำว่าอัลลอฮ์เมตตา เพราะว่าในสมัยก่อนผมจำได้ว่าเวลามีปัญหาอะไรก็จะโอ้ยอัลลอฮ์เมตตา ทำอะไรก็ได้สวรรค์ทั้งนั้นแหละไม่ต้องไป อะไรถ้าอัลลอฮ์จะให้เข้าสวรรค์มันก็ได้เข้าสวรรค์ จริงๆแล้วพี่น้องครับถามว่าสวรรค์นี่ใครก็อยากไป พอพูดถึงสวรรค์นี่ภาษาอาหรับเรียกว่าญันนะห์นะครับ ญันนะห์นี่แปลว่าสวรรค์ พอพูดถึงสวรรค์ยิ้มกำแก้มปริโอ้โหอยากได้นู่นอยากได้นี่จะว่าไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้อธิบายความสะดวกสบายความสุขสบายบนสวรรค์ไว้มากมาย อย่างในสุเราะห์ยาซีนเนี่ยที่มีอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่า ละฮุมฟีฮาฟากิฮะตุวะละฮุมมายัดดะอูน อัลลอฮ์บอกว่าละฮุมให้กับพวกเขาฟีฮาในสวรรค์เนี่ยก็คือคนที่ได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์แล้วเนี่ยฟากิฮะจะมีผลไม้ วะละฮุมมายัดอูนและให้กับชาวสวรรค์เนี่ย เขาจะทำตามในสิ่งที่เขาเรียกร้องอยากได้อะไรได้หมดเลยนะพี่น้องนะนี่อัลลอฮ์สัญญาไว้นะ อยากได้อะไร การอธิบาย นักมุฟัสซิรีนได้อธิบายว่าแม้กระทั่งคนที่เรารักในดุนยาเนี่ย เราบอกว่าเราอยากได้มาเดี๋ยวนั้นเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องครับ เราอยากได้อะไรผลไม้นี่ไม่ต้องไปหาอะไรเกี่ยวอยากกินปุ๊บนี่ต้นไม้นี่โอ้โหย้อยลงมาหยิบเลย หยิบเลยอยากได้อะไรได้ได้หมดเลย ละฮุมฟีฮาฟากิฮะตูวะละฮุมมายัดดะอูนอยากจะได้อะไรได้ว่ากันง่ายๆ แต่ถามว่าเราจะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์กันแบบไหน เราจะเข้าสวรรค์พอพูดถึงสวรรค์แน่นอนเหลือเกินว่าคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต้องเชื่อมั่น ว่าสวรรค์ของอัลลอฮ์นั้นมีจริงอัลญันนะตุฮักวันวันนารุฮัก คือสวรรค์มีจริงและนรกก็มีจริง แล้วถามว่าวันนี้เราอยู่ในดุนยาแล้วเราจะทำอย่างไร จะไปสวรรค์ของอัลลอฮ์แบบปากว่าตาขยิบกันนั้นหรือ หรือว่าจะไปสวรรค์ของอัลลอฮ์ด้วยกับการที่เราจะต้องเชื่อมั่นที่ศรัทธาที่ถูกต้อง แล้วก็ปฏิบัติมันจะเป็นยังไงวันนี้เราต้องมาอธิบายกัน ถ้าเราไปดูในอัลกุรอานอัลลอฮ์เนี่ยจะพูดไว้เยอะอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาต แท้จริงบรรดาผู้ซึ่งที่อีมานศรัทธา ศรัทธานี่อย่างถูกต้องนะวะอามิลุศศอลิฮาต แล้วก็ปฏิบัติที่ดีด้วย ไม่ใช่ว่าเอาแต่ปฏิบัตินะ หลาย หลายอายะห์อัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์จะบอกไว้ว่าอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตแท้จริงบรรดาผู้ซึ่งที่อีมานแล้วก็สัตแล้วก็ปฏิบัติถูกต้องด้วย ปฏิบัติถูกต้องแบบไหนปฏิบัติถูกต้องตามที่อัลลอฮ์ได้บัญชาใช้รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่ไง คือบรรทัดฐาน แล้วถามว่าวันนี้เราจะเข้าสวรรค์เนี่ยเราจะเข้ากันแบบไหน พอพูดถึงนรกในปากเบี้ยวปากบูด ตาเหลือกมองค้อนไม่พอใจ ในว่ามาพูดเหมือนก็จะมาแจกให้คนนู้นคนนี้แต่เวลาพูดถึงสวรรค์แล้วโอ้ยยิ้มแก้มปริแต่ไม่เคยคิดถามเฮ้ยไอ้พวกนี้มันเก่งมาจากไหนเนี่ยเอาสวรรค์มาแจกเนี่ยไม่พูด เพราะตัวเองพอใจ แต่เวลาจะพูดถึงเรื่องนรกที่อัลลอฮ์ก็ได้พูดไว้ พอๆกับเรื่องของสวรรค์นั่นแหละ สวรรค์ได้รับอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นนรกอัลลอฮ์ก็จะพูดไว้ว่าจะได้รับอะไรอย่างนั้นงั้นสำหรับคนที่ทำโอ้ยไม่พอใจหลายคนบอกดูพวกนี้เป็นพวกที่ชอบเอานรกมาแจกแต่แจกสวรรค์ไม่เป็นไรนะรับได้เพราะชอบ ทีนี้เราจะเข้าสวรรค์กันอย่างไร ถ้าเรามาดูเนี่ย ในเรื่องของผู้คนเนี่ยหลายคน ไม่เข้าใจยิ่งในสมัยก่อนเนี่ยมีเยอะเหมือนกันที่ไม่เข้าใจว่าเราจะเข้าสวรรค์ด้วยกับความเมตตาเฮ้ยถ้าอัลลอฮ์เมตตาถ้าอัลลอฮ์จะให้ใครเข้าสวรรค์สักอย่างหนึ่งอะ เมตตาใครจะมาห้ามได้ ไม่เถียงครับ ไม่เถียงถ้าอัลลอฮ์เมตตาใคร อัลลอฮ์จะให้คนนี้เข้าสวรรค์คนนั้นเข้าสวรรค์นั่นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์แต่อย่าลืมนะสัญญาที่อัลลอฮ์ไว้ได้ให้ไว้อะ พี่น้องเคยอ่านไหมในอัลกุรอานแปลไทยอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์เป็นผู้ยุติธรรม อัลลอฮ์รักษาสัญญา อัลลอฮ์เป็นผู้ที่สัจจะ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่อะไรไม่อาธรรมต่อมนุษย์ อินนะวะดัลลอฮิฮักแท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้นสัตย์จริงอ้าว ถ้าสัญญาของอัลลอฮ์นั้นสัตย์จริงอัลลอฮ์สัญญาอะไรไว้ให้กับเราไปดู มันต้องตามไปดูว่าอัลลอฮ์สัญญาอะไรให้กับเรา ถ้าเราไปดูในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกอมูตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตุอัลลาตะคอฟูวะลาตะฮซะนูวะอับชิรูบิลญันนะติลลตีกุนตุมตุอะดูน อัลลอฮ์บอกไว้ว่าไงดูนะ พี่น้องฟังนะสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สัญญาให้กับมนุษย์เนี่ยสัญญาอะไรไว้ อัลลอฮ์บอกอินนัลลซีนะกอลูแท้จริงบรรดาผู้ซึ่งที่เขาทั้งหลายกอลูเขาทั้งหลายกล่าวว่าร็อบบุนา อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเราในที่นี้นักมุฟัสซิรินบอกคือมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เอาละมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ต่อมาในกุรอานบอกซุมมัสตะกอมู และเขาก็ยืนหยัดด้วย ยืนหยัดแบบไหนยืนหยัดในสิ่งที่รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำให้ดู ทำแบบไหน ทำอย่างไร เชื่อแบบไหนปฏิบัติยังไงนี่นู่นนู่นซุมมัสตะกอมูแล้วต้องยืนหยัดด้วยนะ ซุมมัสตะกอมูตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตุอัลลาตะคอฟูยามที่เวลาคนนั้นจะถึงอายันเนี่ยอัลลอฮ์จะให้มลาอิกะฮ์มาถอดวิญญาณเขา มาถอดวิญญาณตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์มะลาอิกะฮ์ลงมาในที่นี้ลงมาถอดวิญญาณ พอลงมาถอดวิญญาณเนี่ยอัลลาตะคอฟูมะลาอิกะฮ์จะบอกอย่ากลัว อย่ากลัวนะ อย่ากลัวเพราะมนุษย์มันกลัวกลัวตายทั้งนั้นแหละ ลึกๆแล้วพอเอาความจริงตายใครไม่กลัวมั่งไม่กลัวโดดลงมาดิเนี่ยขึ้นไปบนชั้นสามโดดมาดิ โดดไหมมีใครโดดไหม เรื่องอะไรโดดนะ ไม่มีใครโดดหรอกเรื่องอะไรใครอยากตายมี ลาตะคอฟูมาลาอิกะฮ์บอกอย่ากลัวนะ วะลาตะฮซะนูอย่าเสียใจนะ คือใครที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และยืนหยัดในหลักการเวลามาลาอิกะฮ์มาถอดวิญญาณอย่ากลัว อย่าเสียใจนะเพราะคนเวลาจะตายเสียใจจากลูกจากเมียจากของทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ขวนขวายหากันมาเงินทองหยองที่ดงที่ดินไปมันจะเป็นไงมันจะไม่ให้ใครลูกจะได้กันครบไหมคิดเยอะ คิดเยอะ เฮ้ยเมียมันจะมีผัวใหม่ไหม หรือผัวมันจะมีเมียใหม่ไหมคิดเยอะลูกจะเป็นยังไงลูกเลี้ยงโอ้โหจะไปโอ้โห เสียใจแต่มาลาอิกะฮ์บอกอย่าไม่ต้องไม่ต้องเสียใจจบละท่านกับดุนยานี่จบละจบละเป็นเรื่องของพวกเขาละท่านไม่ต้องละไม่ต้องเสียใจด้วยอัลลอฮ์สั่งบัญชาต่อว่าอับชิรูบิลญันนะติลลตีกุนตุมตูอาดูน สั่งมาลาอิกะฮ์แจ้งข่าวดีให้ได้รับทราบไม่ต้องกลัวนะสวรรค์เอาไปตามสิ่งที่ท่านที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาอะไรไว้ ท่านตามท่านทำตามสัญญาที่อัลลอฮ์บอกไว้เอาไปสวรรค์เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้ แล้วถามว่าเอาคนเมาแอะแอะแอะ ยังเล่นการพนันละหมาดไม่เอาเตาบ้าตัวยังไม่เตาบ้าตัวแล้วถามว่าจะตายไปล่ะ อ้าวแล้วทำไง สวรรค์เลยอ่ะ อัลลอฮ์โกหกสิ ไหนว่าอัลลอฮ์สัตย์จริง ไหนว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ยุติธรรม เห็นยังพี่น้องครับ อัลลอฮ์ยุติธรรมนะ อัลลอฮ์ยุติธรรมนะไม่ได้หนีบขวดแง ด่าพ่อล่อแม่ชาวบ้านเขา พอเสร็จแล้วพอด่าไปด่ามาพวกประสวนปังยิงสวนมาตายเอ้ยมันสวรรค์ไอ้สวรรค์นะสวรรค์ถ้ามันมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างถูกต้องไม่มีชิริกบั้นปลายได้สวรรค์แต่ต้องไปลงนรกก่อนเพราะอัลลอฮ์สัญญาไว้เอาแน่นะ อัลลอฮ์เอาแน่นะใครที่แค่ทิ้งละหมาดอย่างเดียวนี่พี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่าคอลฟามิมบะดิฮิมคอลฟุนอะฎออุสศลาวัตตะบะอุชชะฮวาตฟะซอฟะยัลกอนะกอยาอัลลอฮ์บอก ในยุคท้ายๆเนี่ยในยุคท้ายๆหลังจากที่คนดีๆเขาจากไปเนี่ย มันจะมีผู้คนที่ทิ้งละหมาด มันจะมีผู้คนที่ละหมาดปฏิบัติตามอารมณ์ไอ้พวกนี้แหละอัลลอฮ์จะจับมันโยนลงนรก อัลลอฮ์พูดไว้แล้วไม่โยนได้ไงถ้าเกิดมันทำไม่ดี มันไม่ละหมาดนะ ผมเชื่อนะครับผมยังเชื่อเต็มร้อยว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สัจจะ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่สัจจะอัลลอฮ์ถามว่ายังไงอ่ะ และไหนอะคำพูดของผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราเอ้ยถ้าอัลลอฮ์เมตตาใช่มันถูกครึ่งหนึ่ง ถ้าอัลลอฮ์เมตตานะการสวรรค์ก็ไม่เถียง ก็ไม่เถียงแต่ว่าการที่เขาจะได้สวรรค์ มันมีกฎกติกานะ วันนี้ อัลลอฮ์และรอซูลไม่ได้พูดลอยๆนะและให้เราไปนึกไปคิดไม่ใช่ไปดูสิ พี่น้องครับถ้าเราไปดูในอัลกุรอาน เยอะแยะ ญะซา ญะซาอุมบิมากุนตุมตะมะลูนอัลลอฮ์จะตอบแทนพวกเขาด้วยกับสิ่งที่เขาได้ทำไว้ในดุนยา บิมากุนตุมตะมะลูนเนี่ยเยอะแยะเลยลองไปดูเลยในฟะฮรอส สารบัญเวลาหาบิมากุนตุมตะมะลูนเนี่ยเพียบเลยดีกว่า ใครทำอย่างนี้สวรรค์เอาไปใครทำอย่างนี้สวรรค์เอาไปใครปฏิบัติอย่างนี้สวรรค์เอาไปเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยก็แปลว่าจะได้เข้าสวรรค์ด้วยกับอะไรการปฏิบัติตอนอยู่ในดุนยาเอาแล้ว พอนี่กุรอาน พอไปดูอีกหะดีษ อัลลอฮ์ก็บอกไว้ เกี่ยวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกไว้ เป็นหะดีษ เป็นหะดีษอะไรเป็นหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยด้วยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมบันทึกไว้ ใครที่เชื่อถูกต้องปฏิบัติถูกต้องเชื่ออย่างนั้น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 งั้นงั้นงั้น หมายถึงถูกต้องนะตามที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้เนี่ย เขาจะได้เข้าสวรรค์อัดคอ อัดคอลาฮุลลอฮุอะลามากานะมินัลอามันเขาจะได้เข้าสวรรค์ด้วยกับการปฏิบัติของเขาตอนในดุนยา อัลลอฮ์บอกใครที่เชื่อถูกต้องปฏิบัติถูกต้องอัลลอฮ์จะให้เขาเข้าสวรรค์ด้วยกับการปฏิบัติของเขาในดุนยานี่เป็นหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัย ถ้ามันมีแค่นี้ มันก็ยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันอะไรคนบ้านเราเนี่ยไม่มองตรงเนี้ยไม่ค่อยมองหรอกว่าจะเข้าสวรรค์ด้วยการปฏิบัติของเราในดุนยาไม่ค่อยมองไปมองอีกหะดีษหนึ่ง ไปมองอีกหะดีษหนึ่งว่าอะไร แถมหะดีษที่จะ จะพูดต่อไปเนี่ย เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ด้วยบุคอรีและมุสลิมบันทึกเอาแล้วแต่มันคนละความหมายกันเลยถ้าจะมองแบบว่าเอามาวางไว้ก่อนเนี่ยมันดูคนละมันตีกันแล้วมันต้องสวนกันแหละนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามนุษย์ จะไม่ได้เข้าสวรรค์ด้วยกับการงานใดๆเว้นไว้แต่ อิลลาอัยยะตะกัมมะดะนียัลลอฮ์ บิเราะห์มะติ มิน มินฮุวะฟัด คือมันมีหลายสำนวนนะนะ หะดีษ ที่ตรงข้ามกับการปฏิบัติก็คือว่ามนุษย์เนี่ยให้ทำอะไรก็ไม่ได้เข้าสวรรค์ เว้นไว้แต่อัลลอฮ์จะมีความเมตตากับเขา หายัง พวกที่ไม่ค่อยจะปฏิบัติเนี่ยมันอิบาดะห์ไม่ค่อยมองแล้วไปยึดหะดีษนี่ไงอัลลอฮ์เมตตาก็อัลลอฮ์เมตตา ทำไปถ้าอัลลอฮ์ไม่รับก็เท่านั้นแหละ เอ้ยถ้าอัลลอฮ์เมตตาสักอย่างได้เข้าสวรรค์เขาถึงได้ชอบพูดกันคนสมัยก่อนอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์ชอบ ชอบพูดเหลือเกิน เอะอะไรก็อัลลอฮ์เมตตาอัลลอฮ์เมตตาพี่น้องครับวันนี้เรามาเรียนพร้อมกัน กุรอานบอกจะเข้าสวรรค์ด้วยกับการปฏิบัติในดุนยา หะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยบอกว่าจะเข้าสวรรค์ด้วยกับการปฏิบัติในดุนยา อีกหะดีษหนึ่ง มุตตะฟะกุนอะลัยด้วยเหมือนกันบุคอรีมุสลิมบอก การกระทำอะไรในดุนยาไม่ได้หรอก เว้นไว้แต่ความเมตตา มึนไหมเนี่ย มึนไหม ผมถึงบอกว่าพี่น้องครับเวลาไปเจอหะดีษหนึ่งหะดีษใดเนี่ย นะวันนี้ถ้าเราไม่มีภูมิรู้เนี่ย ไปเลยนะรั่วเลยนะหลุดเลยนะนี่ไงเขาถึงได้ต้องให้ศึกษาไง ไปศึกษาที่ไปตามล่าหาความจริงเนี่ยอะไรล่ะ ไหนบอกว่าหะดีษเนี่ย อ้าวหะดีษจากนบีเนี่ยมีที่มาที่เดียวกันวะฮีที่เดียวกันทำไมมันตีกันล่ะ มันเหมือนตีกันนะมันเหมือนส่วนกันนะไอ้นี่บอกเข้าสวรรค์เพราะนู่นการปฏิบัติไอ้นี่บอกไม่ใช่การปฏิบัติไม่ใช่เพราะความเมตตาแล้วมันจะเข้าสวรรค์ด้วยกับอะไร เราก็ต้องไปตามล่าหาความจริง เอาละไปตามล่าหาความจริงอะไรละคนที่คนอะไรที่อัลลอฮ์จะเมตตา เราก็ต้องไปดูต่ออีกไปดูในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่เจ็ดสิบเอ็ด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วัลมุมินูนวัลมุมินาต บะดุฮุมเอาลียาอุบะ ยะมุรูนบิลมะรูฟ วะยันฮานะอานิลมุนกัร วะยุกีมูนัสศอลาห์ วะยุตูนัซซะกาห์ วะยุตีอูนัลลอฮะวะรอซูละฮ์ อุลาอิกะซะยัรฮามุฮุมุลลอฮ์พี่น้องครับจากอายะอัลกุรอานอายะนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่จบจบ จบยังไง จบคืออัลลอฮ์บอกว่ายังไงอ่ะไปดู วัลมุมินูนวัลมุมินาต มุมินที่เป็นชายกับมุมินที่เป็นหญิง ต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันบะดูฮุมเอาลียาอุบะช่วยเหลือกันนะเป็นเพื่อนกันนะ ไม่ใช่แกกับฉันนี่เจอกันไม่ได้เห็นไม่ได้มาดูคนละโลกไม่ใช่ ช่วยเหลือกันได้นี่เนี่ยเป็นอัลกุรอานอายะหนึ่งที่บอกมุมินชายและมุมินหญิงเนี่ยสามารถที่จะอยู่รวมกันได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ แต่อยู่ในขอบเขตอะไรก็ว่ากันไปมันก็จะมีกฎกติกาช่วยเหลือกันได้แค่ไหนอะไรแค่ไหนอาว่ากันไปวัลมุมินูนวัลมุมินาตบะดูฮุมเอาลียาอุบะ อัลลอฮ์บอกต่อไปยะมูรูนบิลมะรูฟเขาทั้งหลายจะต้องสั่งใช้กันในเรื่องความดี มีอะไรบอกนะถูกบอกนะเอ้ยอย่างนี้นะอย่างนั้นนะยะมูรูนบิลมะรูฟวะยันเฮานะอานิลมุงกัรเขาทั้งหลายจะต้องห้ามปรามกันในเรื่องความชั่ว ผิดบอกถูกบอกง่ายๆพี่น้องครับ ผิดบอกถูกบอกนะถูกบันทึกในอัลกุรอานเยอะเลย ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยอย่าไปว่าเขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก กำลังปฏิเสธอัลกุรอานอายะนี้นะอีกหลายอายะเลยที่อัลลอฮ์จะพูดเสมอยะมูรูนบิลมะรูฟวะยันเฮานะอานิลมุนกัร หลายสำนวน ฉะนั้นถูกบอกผิดบอก ไม่ใช่ว่าไม่เอาไม่เอารวมกันไว้เขย่าใส่ขวดอยู่รวมกันไว้ไม่ว่ากันไม่ใช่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 ที่อัลลอฮ์ว่า ไปดูต่อไป วะยุกีมูนัสศอลาห์ และเขาทั้งหลายจะต้องดำรงการละหมาด การละหมาดมีห้าเวลา ละหมาดมีห้าเวลา ละหมาดกันไหม ละหมาดกันมากน้อยแค่ไหน วันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องครับวันนี้อะไรก็ตามเนี่ยเรื่องละหมาดมาเป็นอันดับหนึ่งผมเคยบอกแล้วพี่น้องอาจจะล่าช้าติดธุระบ้างอะไรบ้างแต่สิ่งสำคัญต้องละหมาด ให้เคยชินเหมือนกินข้าวอ่ะเฮ้ยหิวเว้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วเว้ย <laughs> ไม่เอาแล้วหิวหิว ไม่เอาแล้วเว้ยจะทำอะไรก็ทำก่อนเว้ยขอกินข้าวก่อนเอาอย่างเนี้ยเหมือนละหมาดเอาเหมือนกินข้าวได้ไหม รับปากนี่รับปากกับอัลลอฮ์เลย พี่น้องลองรับปากกับอัลลอฮ์ไม่ต้องมารับปากกับผม ผมไม่สามารถให้บุญให้บาปท่านพี่น้องได้ รับปากกับอัลลอฮ์เลยเราจะไม่ทิ้งละหมาด เราจะไม่ทิ้งละหมาดห้าเวลา แต่ใครจะมีอุดรมีดอรูรอมีความจำเป็นอะไรว่ากันไปรับปากกับอัลลอฮ์เลย เห็นไหม วะยุกีมูนัสศอลาวะยุตูนัสซะกาและเขาทั้งหลายจะต้อง ทำการออกซะกาตเงินที่ได้มา เงินที่ได้มาเป็นริสกีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ให้มาพี่น้องครับเป็นการทดสอบนะ เป็นการทดสอบ ฉะนั้นพี่น้องใช้เงินของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกบาททุกสตังค์ถูกทดสอบ ถูกทดสอบนะ บางคนขี้เหนียวจนเลยธงบางคนก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจนเลยธงกลับมาซะมาอยู่ตรงกลางซะมาอยู่ตรงกลางซะ แล้วก็สิ่งไหนที่อัลลอฮ์บอกให้จากแจกจ่ายจ่ายออกไป ที่เป็นจำเป็นต้องจ่ายจ่ายออกไปวายุตูนัสซะกาอย่าลืมนะใครที่ไม่ออกซะกาตเนี่ยพี่น้องนะเวลาตายไปเนี่ยงูนะ งูพรัดมันไม่คุ้มกันหรอกนะอัลลอฮ์เดี๋ยวเราก็ตายกันแล้วงูนะรัดในกูโบแล้วโดนลงโทษแต่ในกูโบ เรื่องของการออกซะกาตเนี่ยอย่าเหนียว ไอ้หลายคนไอ้ตอนยังขายที่ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้กูขายที่ก่อนแล้วมึงเอ้ย พอขายที่ได้ เฮ้ยมันเยอะเว้ย มันเยอะเว้ย เฮ้ยกูให้ลูกกูดีกว่าเว้ย เห็นไหม นี่ไงเริ่มละเริ่มเฮ้ยเรายักไว้หน่อยดีกว่าเว้ยเฮ้ยอ่ะนี่ไงเริ่มละเริ่มละชัยฏอนเริ่มแทรก วายุกีมุนเอ่อวายุตูนัสกาเขาทั้งหลายจะต้องบริจาคไป ในเรื่องยิ่งจะเป็นสกาดไฟบังคับออกไป ประการต่อมา ที่ผมบอกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าที่อัลลอฮ์สั่งใช้อะไรพี่น้องครับทั้งหมดจะลงท้ายด้วยอะไรบ้างคนเหล่านี้แหละที่อัลลอฮ์จะให้ความเมตตา เข้าใจยังเดี๋ยวมันจะไปสรุปตอนท้าย ประการต่อมาที่อัลลอฮ์บอกไว้สำคัญมาก วะยุตีอูนัลลอฮะวะรอซูละเขาทั้งหลายจะต้องเชื่อฟังภักดีต่ออัลลอฮ์และรอซูลทำตามที่อัลลอฮ์สั่งใช้ตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ ใช่ยัง และเสร็จแล้วอัลลอฮ์บอกว่าไงอุลาอิกะซะยัรฮะมุฮุมุลลอฮ์คนเหล่านี้แหละที่อัลลอฮ์จะเมตตาเขา สรุปแล้วเนี่ยจะเข้าสวรรค์เนี่ย ด้วยกับความเมตตาอย่างเดียวหรือว่าต้องปฏิบัติด้วยมีคำตอบยังครับ มีคำตอบกันหรือยัง มีคำตอบกันหรือยัง คนเหล่าไหนที่อัลลอฮ์จะเมตตาเมาแอแอแออะไรก็ไม่เอาตีไก่กัดปลาเล่นการพนันตายยังไม่ทันตะบัดคนอย่างเงี้ยเหรอที่อัลลอฮ์เมตตาหาหลักฐานมาให้หน่อย ไปเปิดดูในอัลกุรอานและหะดีษ พี่น้องไปหาดูเลยถ้าเจอช่วยเอามาให้ผมหน่อยมีบ้างไหมที่อัลลอฮ์และรอซูลเปิดโอกาสให้เราทำชั่วไปก่อน เอาใหม่ ใครเจอช่วยเอามาให้ผมหน่อย มีบ้างไหมในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เปิดโอกาสให้มนุษย์ถ้าจะชั่วก็ชั่วไปก่อนนะคิดได้แล้วค่อยกลับมาเอาเนี่ยสำนวนอย่างเงี้ย เอ้ยชั่วไปก่อนไม่เป็นไร คิดได้แล้วค่อยกลับมามีไหม ต้องเลิก ต้องเลิกเดี๋ยวนี้ เลิกซะเดี๋ยวนี้ นั่นคือในในในการเรียนการสอนทั้งหมดอัลลอฮ์และรอซูลพี่น้องครับ ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนเหลือเกินว่าเราอยู่ในดุนยาเราต้องอะไรปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าเป็นหลักบรรทัดฐาน แล้วการที่เราทำอามานอิบาดะห์จะ เป็นสิ่งที่ทำให้อัลลอฮ์เมตตาเป็นขั้นๆไปเห็นไหมหะดีษกับกุรอานมันจะไม่ชนกัน ถ้าเราเอามาประมวลภาพทั้งหมดเนี่ยจะไม่ชนกันเอาใหม่ อยู่ในดุนยา เราปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่า แล้วการที่เราปฏิบัติ ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าเป็นผลให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีความเมตตา หะดีษก็ไม่ขัดกันละเห็นยัง และจากความเมตตา จะนำไปสู่ สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมพี่น้องครับ เนี่ยวันนี้เราได้เรียนเราได้รู้ฉะนั้นเนี่ยบางคนโอ้ยอัลลอฮ์เมตตาอย่าไปว่ากันเลยถ้าอัลลอฮ์จะให้ใครขึ้นสวรรค์ก็ขึ้นมึงไปยุ่งอะไรล่ะปล่อยเขาสิไม่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละต้องปฏิบัติก่อน อยู่ตีอูนัลลอฮ์วะรอซูละ ฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้เราต้องแยกแยะเรื่องถูกเรื่องผิด ถูกว่าถูกผิดว่าผิด วันนี้ไม่ไม่มีพรรคมีพวกผมเองไม่เคยเรียกร้องสู่ตัวผมให้มาภักดีไม่เคยไม่เคยนะครับแต่กำลังจะเรียกร้องท่านพี่น้องสู่สิ่งที่อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่า แปลกนะในช่วงนี้มีคนไปพยายามที่จะจับรวมกัน ก็ยังชูเขาเรียกว่าในเรื่องอุมมะตะวาฮิดะห์ ว่าเรารักกันได้ และแถมเอาไปพูดแบบตักกะ ตักกะยังไง ว่านบีน่ะ บอกว่าจะแตกแต่ไม่ได้สั่งให้เราแตกนะฮะตักกะละ ทั้งทั้งที่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสตัฟตริกุอุมมะตีอะลาตะลาติวะซับอีนะฟิรกะฮ์ กุลลุฮาฟินนารอิลลาวาฮิดะห์พี่น้องฟังตัวบทก็ให้ดีนะอย่าหลงกับตรรกะของผู้รู้บางคนนะนบีบอกสตัฟตริกุอุมมะตีอะลาตะลาติวะซับอีนะฟิรกะฮ์ ต่อไปประชาชาติของฉันนี่จะแตกออกเป็นเจ็ดสิบสามกลุ่ม ลงนรกทั้งหมด ยกเว้นไว้กลุ่มเดียว ยกเว้นไว้กลุ่มเดียว ซอฮาบะห์ที่อยู่รอบข้าง มันเฮียยารอซูลุลลอฮ์ใครล่ะที่มันจะลงนรกอ่ะ และใครมันรอด คือในสำนวนนั้นไม่ได้ถามว่าใครจะลงนรกใครล่ะที่มันรอดไอ้กลุ่มเดียวอ่ะ กลุ่มเดียวล่ะที่มันรอดคือใครนบีบอกว่ามาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบีก็คนที่ปฏิบัติตามฉันและดูเหล่าบรรดาคอลีฟะห์ซอฮาบะห์ของฉันที่เขาปฏิบัติอย่างไรนั่นแหละให้ทำตามเขานี่เป็นหะดีษที่นบีรับรองเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ว่ามีกลุ่มเดียวที่รอดพี่น้องครับ แต่มีคนบางคนบอกว่านบีน่ะ อะไรนะเขาบอกว่า เอ่อบอกว่าจะแตกแต่ไม่ได้สั่งให้แตก เอาไหม เอากุรอานไปชิมสักอายะหนึ่งไหมเผื่อจะได้เข้าไปในสมอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ พี่น้องครับเอาเป็นบรรทัดฐานไว้เลยนะเอาเป็นบรรทัดฐานว่าสั่งให้แตกหรือไม่แตก อัลลอฮฺบอกว่า เอ่อ <coughs> วะอิซาซะมิอตุมอายาติลลาห์ ยุกฟะรุบิฮาวะยุสตะฮซะอุบิฮาฟะลาตักอุดูมะอะฮุม อัลลอฮ์บอกเมื่อท่านทั้งหลายได้ยินสิ่งที่กุรอานหรือหะดีษอะไรก็ตามถูกปฏิเสธถูกเย้ยหยันเวลาเราบอกอัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าเอ๊ะอย่ามาพูด นี่นะอัลลอฮ์ว่าอย่างนี้รอซูลเขาทำอย่างนี้เนี่ยเอ๊ะอย่ามาพูดอย่ามาพูดเอ๊ะอย่างนี้ไม่ต้องอะไรมากเรื่องมุศลลาเนี่ย เราบอกวันอีดให้มาละหมาดที่มุศลลาเอ้ยไปละหมาดดมขี้หมาไง ถูกเย้ยยัง สุนนะนบีถูกเย้ยยังอัลลอฮ์บอกฟะลาตักอุดูมาฮุมท่านทั้งหลายอย่าไปนั่งรวมกับพวกมันนะ ให้รวมให้รวมหรือว่าให้แยกเนี่ย ให้รวมหรือว่าให้แยกฟะลาตักอุดูมาฮุมอย่าไปนั่งรวมกับพวกมัน มันถูกเย้ยหยันน่ะ เราบอกนี่อัลลอฮ์ว่าอย่างนี้นะรอซูลว่าอย่างนี้นะนบีทำอย่างนี้นะโอ้ยเย้ยหยันเอาเอาเอาเลยท่านก็อยู่ไป พี่น้องครับวันนี้หาทางรอดกันเถอะอย่าไปฟังตรรกะอะไรเลยถูกว่าถูกผิดว่าผิดถ้าเราเตือนเขาเขาไม่พอใจ เคยได้ยินไหมว่าถ้ามีสิ่งอะไรไม่ดีเนี่ยให้อพยพหนี สอนกันนี่เยอะแยะ ไม่เอาแล้วเหรอหะดีษพวกเนี้ย ที่เวลามีอะไรปัญหาอะไรที่บอกไม่ฟังโอ้ยไม่ไหวกันแล้วเว้ยเฮ้ยมันบิดอะห์ดาดดื่นมีซุนนะห์ให้อพยพหนีนะ อ้าวแล้วนะนะไม่ให้แตก นะ นี่ไงพี่น้องครับคืออย่าแตกอย่าแตกออกจากกีตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ แต่ถ้าใครไม่เอากุรอานแล้วก็หะดีษพี่น้องครับเราเตือนแล้วอะไรแล้ววัสสลามูแกกับฉันก็ไปเอาต่างคนต่างอยู่กันแล้วกันฮิจเราะห์หนีได้หนี หนีได้หนี หนีได้หนีพี่น้องครับชาวสลัฟเนี่ยชาวสลัฟุสซอและเนี่ยเขาต่อสู้ในเรื่องของบิดอะห์มา แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหลบหมดไปเพราะไม่มีทางหมดยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งเยอะ ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ บางคนอาจจะบอกทำไมพูดเราเปล่าๆทำไมมันไม่เห็นเลิกกันเลยอ๋อไม่ต้องตกใจนี่ไงก็ที่นบีบอกต่อไปมันจะแตกออกเป็นเจ็ดสิบสามกลุ่มไงมันเลิกไหมล่ะมันไม่เลิกแล้วมันจะเยอะขึ้นแต่กลุ่มที่รอดที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ในขณะนี้คือตามกุรอานและก็หะดีษพี่น้องจะไม่มีวันหลงและพี่น้องกุรอานหะดีษจะไม่มีวันทำให้พี่น้องเสียใจอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตักฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะลกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูอินนะฮูกานะกอฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.